ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังเช่นเคยนะคะ ว่าเราได้ลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใด เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสาและกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนนะคะ พร้อมยุทโธปกรณ์และยานพาหนะ เข้าทำการสำรวจความเสียหายบ้านพักอาศัยที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อน ลมกรรโชกแรง และดำเนินการขนย้ายซากปรักหักพัง กระเบื้องหลังคา และเก็บกวาดกิ่งไม้ เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุด ณ บ้านป่ากล้วยหมู่ 8 ตำบลแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับจังหวัดอำนาจเจริญ ออกหน่วยบริการตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน ในความรับผิดชอบ ออกให้บริการแก่ประชาชน ตลอดจนประชาสัมพันธ์และรับทราบปัญหาความต้องการจากประชาชนในพื้นที่ส่วนของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 ได้นำรถประปาสนามเคลื่อนที่ผลิตน้ำดื่มสะอาด แจกจ่ายให้กับประชาชน และส่วนราชการที่มาร่วมงาน โดยมีนายทวีปบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธาน ณ โรงเรียนบ้านหนองไฮหมู่ที่ 1 ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ